ฝั่งวงการบันเทิงเกาหลีใต้นะคะ ที่ล่าสุดก็ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ว่าหนุ่มๆวง BTS จะคัมแบ็กเตรียมปล่อยอัลบั้มใหม่ในเดือนมิถุนายนนี้แล้วละค่ะ เตรียมออกอัลบั้มใหม่มาให้ชาวอาร์มี่แล้วนะคะสำหรับหนุ่มๆวง BTS ที่เมื่อวานนี้บัญชี Twitter อย่างเป็นทางการของ BTS ได้ออกมาแจ้งข่าว โดยโพสต์คลิปวิดีโอที่มีข้อความว่า We are bulletproof และ สองพันยี่สิบสอง ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ ค่ะ พร้อมกับยืนยันข่าวดีอย่างเป็นทางการนะคะ จากทาง Big Hit Music ถึงการคัมแบ็กของพวกเขาว่า BTS กำลังจะกลับมาพร้อมกับอัลบั้มใหม่ในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้แล้วละค่ะ โดยรายละเอียดต่างๆเกี่ยวกับอัลบั้มใหม่ก็จะเปิดเผยออกมาให้ได้ทราบกันอีกครั้ง งานนี้ก็ได้สร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่าอาร์มี่ทั่วโลกเลยนะคะ หลังจากที่รอคอยมานาน เพราะว่าหนุ่มๆเนี่ยมีผลงานล่าสุดก็คือเพลง Permission to Dance เมื่อเดือนกรกฎาคมปีที่แล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของชาวอาร์มี่เลยนะคะ เรียกว่าสิ้นสุดการรอคอยค่ะ ได้ฟังกันแน่นอนนะคะสำหรับซิงเกิลใหม่ สิบ มิถุนายนนี้ค่ะ